ไปต้มเลยครับ ต้มจนสุก น่ากินไหมครับคุณผู้ชม หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผม อร่อยมาก นี่ครับขมิ้น ขมิ้นนี่ดีต่อ โรคกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนครับ เป็นยาชั้นเลิศเลยครับผม
ครับทุบขมิ้นเสร็จแล้วเราก็มาทุบตะไคร้ครับผม หั่นเป็นท่อนๆครับแล้วก็ทุบครับ
ครับตอนนี้ตั้งหม้อต้มไก่เลยครับ เติมน้ำลงไปครับผมพอท่วมหลังไก่และ กะต้มไม่ไก่เปื่อยด้วยครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ครับต่อไปก็ใส่ตะไคร้ลงไปครับผม ตามด้วยขมิ้นครับผมดีต่อกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนครับ ตามด้วยใบมะกรูดครับผม ครับตามด้วยรากต้นหอมผักชีผักชีใบเรื่อยครับผม เติมเกลือลงนิดหน่อยครับผมเพิ่มความกลมกล่อม ครับตามด้วยรสดีนิดหน่อยครับผมเพิ่มความกลมกล่อมเข้าน้ำเข้าเนื้อครับผม ใส่ตอนต้มนี่แหละครับจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อ ครับตอนนี้น้ำก็เดือดได้ที่แล้วครับผมนำไก่ลงไปต้มเลยครับ ต้มจนสุกจนเปื่อยครับผม แล้วก็ใส่หัวปลีลงไปครับผม ปิดฝารอเลยครับ รอสุกครับผม
ครับช่วงที่รอต้มไก่สุกเราก็มาทำน้ำพริกลาบกันครับก่อนอื่นเราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงนิดหนึ่งครับผม แล้วก็นำกระเทียมลงไปคั่วครับผมคั่วให้หอมให้สุกให้หอมครับ
ครับคั่วกระเทียมให้เหลืองให้หอมครับผม เสร็จแล้วก็ตักออกครับ ตามด้วยมะแขวนครับผมเอามะแขวนลงไปคั่วครับ ตำไว้เยอะๆก็ได้ครับพริกลาบเผื่อไปไล่ไปสวนครับผม คั่วให้หอมครับมะแขวนครับผม ตอนนี้หอมได้ที่แล้วครับผมออกเลยครับ พริกแห้งลงไปคั่วครับผม ครับตอนนี้เรามาทำน้ำพริกลาบกันครับผม อันดับแรกก็ใส่เกลือลงไปครับผม ตามด้วยมะแขวนครับผม แล้วก็ตำให้ละเอียดครับผม ครับตอนนี้มะแขวนละเอียดแล้วครับผมใส่พริกแห้งลงไปครับผมพริกแห้งคั่วครับผม ตำให้ละเอียดเหมือนเดิมครับผม ครับตอนนี้น้ำพริกลาบก็ละเอียดแล้วใส่หอม ใส่กระเทียมลงไปครับผมกระเทียมที่เราคั่วไว้ครับผม แล้วก็ตำเหมือนกันครับตำให้ละเอียดครับผม ใส่ผงชูรสครับผม ปรุงไว้ครับผมเผื่อไปไร่ไปสวนไปนาครับผมไปป่า กินกับข้าวได้เลยครับผมไม่ต้องปรุงอะไรอีก ตามรสรสดีนิดหน่อยครับผม ตำให้ละเอียดครับผม ครับเสร็จแล้วครับน้ำพริกลาบ กินจิ้มกับข้าวได้เลยครับผม เอาไปไร่ไปนาไปสวน ไปป่าก็ได้ครับผม ครับช่วงนี้เรามาซอยต้นหอมผักชีกันครับผม ตามด้วยผักชีไปเรื่อยครับผม ใบมะกรูดนิดหน่อยครับผม ครับตามด้วยผักแพรวครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ จะทำให้ยำไก่หอมครับผม ครับตอนนี้เรามากลับไก่กันครับผม แล้วก็ต้มทิ้งไว้จนสุกจนเปื่อยครับผม ครับตอนนี้เรามาพลิกไก่กันครับผม ไก่นี้จะต้มนานหน่อยครับไก่เหนียวครับ ไก่แก่ไปนิดนึงจะต้มนานเราก็เอาหัวปลีออกก่อนครับเพราะปลีสุกแล้วครับผม ครับ ไก่ก็จะเหนียวไปนิดหนึ่งแล้วก็ต้มนานหน่อยครับผมต้มทิ้งอีกแป๊บหนึ่งครับผม ครับตอนนี้ก็สุกแล้วครับตักออกเลยครับ พักไว้ให้เย็นครับผม ครับตอนนี้ไก่ก็เย็นแล้วครับ น่ากินไหมครับคุณผู้ชม เตรียมตัวฉีกได้แล้วครับผมฉีกไก่ฉีกหัวปลีครับผม ครับตอนนี้ก็ฉีกไก่ลงไปเลยครับผม หัวปลีด้วยครับผม ครับช่วงนี้ก็ฉีกไปด้วยกินไปด้วยครับผม ยกวิสกี้บ่มโคไปด้วยครับใครมีเหล้าก็ เติมได้ครับ เลิศดียามดีแล้วครับ กับแก้มอย่างเลิศเลยครับผม นี่ตับครับผม ครับตอนนี้ฉีกไก่เสร็จแล้วแล้วก็ใส่น้ำยำลงไปครับผม ใส่พอท่วมครับผม ครับตอนนี้ก็ใส่พริกลาบลงไปครับผม ครับตามด้วยผงชูรสครับผม ปรุงรสตามใจชอบเลยครับ ใส่หลายแซ่บหลายตามด้วยรสดีครับผม คุณผู้ชมก็ปรุงตามใจชอบเลยครับชอบแบบไหนก็ปรุงตามนั้นครับผม ใส่น้ำปลาลงนิดหน่อยครับผม ตามด้วยต้นหอมผักชีผักแพรวผักชีใบเลื่อยครับผม จากนี้ก็คนให้เข้ากันครับผม ครับเท่านี้ก็เสร็จแล้วครับยำไก่ใส่หัวปลีครับผม พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมกินครับผม น่ากินไหมครับคุณผู้ชม หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผมอร่อยมากครับ ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามรับชมครับผมการทำอาหารแบบ บ้านๆครับผมสไตล์คนบ้านป่าบ้านเขาครับผมขอบคุณครับ ถ้าพี่ท่านไหนชอบขนมจีนใส่ขนมจีนไปด้วยครับ ใส่ขนมจีนก็อร่อยครับผม ครับใส่ขนมจีนก็หน้าตาจะประมาณนี้ครับผม ลองดูครับผมพี่ๆท่านไหนที่ไม่เคยลองครับผม ครับขอบคุณพี่ๆที่ติดตามรับชมครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ